เป็นขุนโจรกฤษณะ นี่ครับ
ช้าก่อน บุคคลที่ยืนอยู่ขวางหน้าข้า ข้าอยากจะรู้ว่าเจ้าเป็นใครกัน
กูเอง มีนามว่าคุณโจรกฤษณะ
โจรกฤษณะ คุณโจรกฤษณะ
ใช่
ท่านยกกองโจรมาในครั้งนี้ จุดประสงค์ของท่านคือสิ่งใดกัน
จุดประสงค์นั่นก็คือ ต้องการชิงตัวหญิงราณีเพราะมันตัดหัวกษัตริย์ศรีรัตนา
อยากได้มากนะ
เอาไม่อยากได้จะมาหรอวะเนี่ย
ตัดหัวมันมาแลกดูวะ
เอา
หาเรื่องตายดีกว่า
เรารบสีสุชาติขอประกาศ สงคราม จะปราบให้โจรใจตาม
อย่าปากดีให้
กูจะปราบปรามให้สิ้น มองดูพวกโจรสมัยนี้
มีอะไรวะ
ดูช่างไม่มีศาสนา ชอบทำร้ายคนปล้น ฆ่ามองแล้วบ้าบ้าบินบิน
ปากดีนะมึง
ไอ้ขุนโจรกฤษณะ มึงไม่เลือกวันพระวันโกน แม้มึงใจบาปทั้งหยาบโลนไอ้พวกโจรกลางถิ่นทำไมไม่ดูคนอื่นเขาบ้าง
ทำไมวะ
ที่เขาช่วยกันสร้างบ้านเมือง เขาปรับเขาปรุงให้รุ่งให้เรืองเพราะเขาหวังประเทืองของถิ่น
ให้กูเป็นโจรฉันอาจารย์คิดบนบ้านบนเมือง ต้องการความรุ่งเรืองจึงคิดปล้นเมืองปล้นถิ่น
มา
เบื่อที่จะบนร้านทองอยากปล้นทองพระคลัง ถ้าปล้นได้ แล้วมันดังโจรจึงได้หวังทวินจึงอยากดังบนบัลลังก์เอาไว้นั่ง นอนกิน
ไอ้ขุนโจรกฤษณะ ถ้ามึงคิดว่ามึงมีฝีมือแล้วก็เข้ามา
เอามา เฮ้ย
เอาเฮ้
เปลี่ยนสู้มัน
ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องดูซิว่า ราชบุตรทั้งสองจะปราบขุนโจรกฤษณะผู้นี้ได้หรือไม่นะครับ เนี่ยครับเจ้าของชื่อนี้ครับก็คงจะนอนไม่หลับถ้ารู้ความจริง ว่าบุคคลเอาชื่อไปแอบอ้างปล้นที่นู่นจี้ที่นี่ ย้อนกลับมาทางด้านพระองค์ท่านกษัตริย์ศรีรัตนาครับ ส่วนทางด้านราชบุตรทั้งสองครับ สู้ไม่ได้เลยครับ
สีสุชาติ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
เสด็จพ่อพี่ครับ
ทำไมเรื่องของกลายมาแบบนี้ล่ะลูก
ตอนนี้ก็ของท่านศรีเทพศรีธาตุ ได้แพ้ขุนโจรกิษณะมาไหมอ่ะ
อ้า วเฮ้ ขอเดชะพระองค์ท่านกษัตริย์ศรีรัตนา สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการก็คือพระราชธิดาราณี ถ้าหากว่าพระองค์ไม่ยอมส่งตัวนางมาแล้วแล้วก็ เมืองของท่านจะต้องลุกเป็นไฟ ด้วยน้ำมือของขุนโจรกฤษณะ
ตัวเองยังได้ช่องนี้ไอ้นี่ก็วางเต็มๆอ่ะ ไม่มีลมไปส่องมา
จะทำยังไงดี
ยังไงลูกก็ต้องมีทางแก้
ไปนั่งเบียดมันฟัง
พี่
เดี๋ยวหนูจะกินพื้นที่แล้วนะ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวา
เสด็จพ่อเสด็จแม่ ทรงลืมไปหรือเปล่าเพคะ ยังมีพระคู่มั่นของผมฉันอยู่ เรารีบขอความช่วยเหลือจากเจ้าพี่อัศนัยสิเพคะ
ใช่
จริงด้วยไหมคะ
อัศนัย พระผู้มั่นราณี ถ้าเช่นนั้นทหาร จงส่งสุพระสาตา
สวยว่ะอุ้ย
ให้ขุนโลงกษัตริย์เจ้าบุตร
สีอ่ะสีสด
ถึงวันให้กลับวันถึงคืนให้กลับคืนโชคดี
เอาละครับ
โชคดีนะ
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับสลับร่างสร้าง